สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดู ดวงลัคนาราศีกันนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะ 2567 ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 สิงหาถึง 23 กันยายนนะคะ ใครที่ตรงกับลัคนาราศีกันวันเกิดไทยวันเกิดตะวันตก คุณเข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้ได้ค่ะ ด้วยเป็นคลิปแรนดอมเนาะ ให้เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ แม่หมอจะพยายามปล่อยคลิปช่วงเย็นๆนะ 5-6 โมงเย็นทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มประมาณนี้แหละค่ะ ช่วงเย็นๆถึงค่ำๆเนาะแฟนคลับจะได้หาคลิปเจอนะคะ อ่ะดูสิ คนลัคนาราศีกันในเดือนมีนา 67 นี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตอย่างไรในใบแรกมา The Hanged Man มาเลยล่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเป็นอะไรเอ่ย ติดแงกอะไรคะ บางครั้งเนี่ยเวลา The Hanged Man ขึ้นเนี่ยมันหมายความว่าคุณเนี่ยเวลามีปัญหาแล้วมันเหมือนไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้เนาะ ไม่มีใครให้คำแนะนำไม่มีใครสนใจคุณ มันเป็นปัญหาที่บางครั้ง คุณเป็นผู้ผูกพันธนาการมันขึ้นมาเองนะเห็นปะ แฮงแมนเนี่ยมันไม่มีใครผูกเขานะเขาผูกตัวเขาเองนะ ผูกตัวเขาเองผูกจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยปัญญาเขาก็เกิดขึ้นมานะคะก็เหมือนกับแตกฉานในทางธรรมเนี่ยรู้ได้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยฉันควรจะทำอะไรฉันควรจะยังไงปัญหาที่แท้จริงมันเกิดจากอะไรนะคะ จริงๆแล้วแม่หมอมองว่าเวลา The Hanged Man ขึ้นเนี่ยคุณเหมือนกับ ทางตันอะ มันไม่มีทางออกจะไปจากตรงนั้นก็ไม่ได้เขาเรียกว่า เดินต่อไปก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้มันก็เลยย่ำแงกอยู่กับที่หรือเปล่าเอ่ยนะ ปัจจุบันก็ยังย่ำแงกอยู่นะยังไม่ได้ไปไหนเนาะ King of Pentacles เนี่ยดูซิแงกในเรื่องอะไรนะคะโอ้โหเนี่ยเห็นไหมคุณมีความรู้สึกว่าถ้าคุณได้เงินก้อนมาก้อนหนึ่ง คุณจะเป็นอิสระทันทีจากการติดแงกนี้แสดงว่าภาวะของคุณเนี่ย ที่มันอึดอัดอึมครึมที่มันเหมือนกับผูกคุณเอาไว้ให้คุณทุกข์ระทมขมขื่นอ่ะแบบประมาณว่ากลางคืนนี้นอนผวาทุกคืนไหม ตื่นมาก็คร่ำเครียดเหมือนมีใครมาบีบเค้นคุณตลอดเวลาด้วยสภาวะการเงิน การเงินคุณต้องการเงินก้อนใหญ่ ที่จะมาปลดภาระของคุณปลดหนี้ปลดสินของคุณก่อนหน้านั้นนะไม่ว่าคุณจะร่ำรวยคุณจะยากจนหรือคุณจะยังไงสภาวะยังไงก็ตามแต่ณเวลาเนี้ยคุณมีความรู้สึกว่าถ้าคุณได้เงินสักก้อนหนึ่งมาชีวิตคุณเป็นอิสระละ คุณจะเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่เลยอะ ทุกวันนี้อาจจะมีเจ้าหนี้เนี่ยรายล้อมนะมาทวงคุณทวงเช้าทวงเย็นทวงรอบทิศ ก็ได้เนาะหรืออาจจะแบบตัวคุณเองก็เป็นปูอยู่แล้วเนี่ย คนในครอบครัวรอบทิศก็มารีดเลือดกับปูอีก เงินที่ผ่านมานี่ประมาณแบบ จับแพะชนแกะ กู้หนี้ยืมสินเจ้าโน้นโปะเจ้านี้เจ้านั้นโปะเจ้านู้น และบางทีนะคนที่ The Hangman ส่วนใหญ่เนี่ย เครือญาติ คุณอาจจะร่ำรวยนะแต่เครือญาติคุณอาจจะไม่สนใจคุณไงไม่ช่วยเหลือคุณด้วยเขาอาจจะขี้งกขี้เหนียวอะไรก็แล้วแต่นะคะ ส่วนหนึ่งมันก็อาจจะเป็นเพราะบ่วงกรรมด้วยแหละเนาะ มันเหมือนกับสภาวะกรรมของคุณเองแหละที่คุณเจอต้องเจอสภาวะที่มันติดแงกในเรื่องของการเงินการทอง แล้วมันไม่ใช่เพิ่งจะแงกเวลานี้มันแงกมาตั้งแต่ไม่รู้กี่ปีละบางคนอาจจะ5 6 7 ปีบางคนอาจจะ ค่อนชีวิตมาแล้วก็ได้แต่เดือนนี้ของคุณมันเป็นนิมิตข่าวดีนะ โชคดีว่าแฮงแมนมันอยู่ตรงนี้ไงมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไง <laughs> ถ้ามันมาอยู่ตรงนี้นะจบอนาถเลย แต่โชคดีว่าแฮงแมนมันขึ้นมาก่อนมันคืออดีตมาจนถึงปัจจุบันนะที่คุณยังเป็นอย่างนี้แต่อนาคตต่อจากนี้ไปไงนับตั้งแต่เดือนเนี้ย เดือนมีนาคมเนี่ยคุณจะได้เงินก้อนใหญ่ๆไอ้ก้อนใหญ่ๆเนี่ย มันไม่ได้บอกว่า ฟ้าจะต้องประทานมาให้คุณอย่างเดียวไม่ใช่นะคะมันอาจจะมาจากธุรกิจการงานของคุณหรือคุณอาจจะขายที่ขายบ้านขายทรัพย์สินของคุณที่มันเป็นมูลค่าก้อนใหญ่ๆนะที่ของคุณอาจจะติดแถว อะไรนะ แถว ทางทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะภูเก็ตเอยอะไรเอยกระบี่เอยอะไรพวกนั้นก็ได้นะ ที่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะที่มันเป็นสถานที่ที่มีมูลค่าสูงๆอะเข้าใจว่าที่ดินและบ้านของคุณอะมูลค่ามันต้องไม่ต่ำกว่าหลัก50 ล้านขึ้นไปอยู่แล้วแหละ อาจจะมีหลายๆแปลงก็ได้นะรวมหลายๆแปลงก็ได้นะธุรกิจการงานของคุณก็เหมือนกันคุณอาจจะไม่ได้จับธุรกิจเพียงตัวเดียวป่ะแต่ธุรกิจคุณอาจจะเป็นระดับ50 ล้าน100 ล้านก็แล้วแต่หรือพันล้านหมื่นล้านก็แล้วแต่นะแต่เดือนนี้คุณจะได้มา เตรียมจุดพลุฉลองค่ะมีเกณฑ์ได้ขายที่ขายอสังหามีเกณฑ์จะได้ทำธุรกิจหรือธุรกิจที่คุณรอคอยเงินก้อนใหญ่ๆมีเกณฑ์จะได้มาทำให้คุณ พ้นจากพันธนาการการติดแงกอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องเครียดอีกแล้วนะคะ มันจะจบสิ้นบ่วงกรรมตรงนี้คุณน่ะหลั่นล้าแน่ๆค่ะ The Star ได้ชีวิตใหม่มาเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยหนี้ก้อนนี้โบะทีเดียวจบปิ้งนะคะ แถมไม่พอไม่ใช่ว่าใช้หนี้เสร็จแล้วไม่เหลือเงินสักบาทนะเปล่า ใช้หนี้เสร็จแล้วยังมีเงินมหาศาลมากมายนะคะ เก็บไว้ให้คุณใช้ด้วย สบายสบายนะหลั่นล้าแล้วคุณมีเกณฑ์อาจจะได้ไปซื้อที่ซื้อทางนะ อาจจะขายที่ทางหนึ่งแล้วไปทำ บ้านซื้อที่อีกทางหนึ่งที่เป็นแนวออกทางธรรมชาตินะคะ ทางต่างจังหวัดเป็นที่ดินที่สวยด้วยมีมูลค่าในวันข้างหน้าด้วยนะ ฮะอ่ะก็ต้องยินดีกับคุณล่วงหน้าเลยนะณจุดนี้โอ้ยณจุดนี้ คุณจะได้รับชีวิตใหม่ คุณจะได้พบกับความสุขสบาย คุณจะได้หลุดออกจากพันธนาการแห่งความอึดอัด แห่งการฝันร้ายทุกๆคืน แห่งการทวงหนี้ของเจ้าหนี้รอบทิศได้ปลดปล่อยชีวิตตัวเองใหม่นะคะโอ้ยหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ โดยเฉพาะกิจการงานของคุณธุรกิจใด ๆ ที่คุณทำอยู่นะคะ เตรียมรับทรัพย์เป็นกอบเป็นกำ บางคน อาจจะรอเงินก้อน คุณจะได้เงินก้อนดังใจหวังไม่ว่าจะทิศทางไหนก็ตามนะคะ บางคนสมัครงานไว้ ได้นะคะ คุณจะได้งานที่ อาจจะเป็นดีลงานก็ได้นะดีลงานกับธุรกิจคนต่างชาติ Import Export ก็ได้ ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือได้รับการแต่งตั้ง งานใหม่ แล้วงานนั้นคุณอาจจะเป็นผู้รับผิดชอบโครงการที่มันเงินมูลค่ามหาศาลอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วเงินเดือนก็ไม่ต้องพูดถึงนะ หลายแสนอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ตีเป็นเงินเดือนก็สูงมากๆแหละ แต่เอาเป็นว่าถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าจะทำบนโลกโซเชียลทำบนธุรกิจอะไรของคุณก็แล้วแต่ ทำเกี่ยวกับพืชไร่เกษตรค้าขาย Import Export อะไรก็ได้นะ มันจะได้เงินเป็นก้อนใหญ่มา รวมถึงอสังหาที่คุณจะซื้อจะขายได้ด้วย ถ้าคุณซื้อคุณก็ได้ที่ดินแปลงงามมา ได้อสังหาคอนโดอย่างหรูมา ถ้าได้ขายก็ขายเป็นเงินก้อนมหาศาลพร้อมที่จะปลดหนี้ปลดสินพันธนาการคุณทุกอย่างได้ และได้เริ่มชีวิตใหม่แบบหลั่นล้าเลยแหละค่ะ หุย The Hierophant เห็นปะ มันเป็นพื้นดวงที่คุณจะต้องได้มา คุณอาจจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอแล้วขอเล่าได้โปรดเถิด ขอให้ลูกนะหลุดพ้นจากพันธนาการในเรื่องการเงินการทองนี้เถิด มันทุกข์ทรมานมามากพอแล้วไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษมามากพอแล้วไหม ถึงเวลาที่จะต้องปลดปล่อยชีวิตตัวคุณแล้วไหม ถึงเวลาแล้วค่ะ คนราศีกันย์ค่ะถึงเวลาแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นในตัวคุณแล้วนะคะ แล้วก็บอกว่าสิ่งที่คุณรอคอยมาทนทุกข์ทรมานฟันฝ่าวิบากกรรมความทุกข์ใจมาตั้งนาน ณ บัดนี้ถึงเวลาหมดสิ้นกรรมแล้วนะ คุณจะได้เริ่มชีวิตใหม่นะคะ ที่สำคัญคุณอาจจะไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มีเมตตาจิตอะ สนับสนุนคุณช่วยเหลือคุณ ปูทางคุณใหม่นะคะ ให้คุณมีงานใหม่ที่ดี ให้คุณได้รับเงินก้อนใหญ่ก็ได้นะคะ ต่อสิ โอ้ย The Emperor ปะ เขาเรียกว่าอะไรนะ บางคนในเกณฑ์เดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์บรรลุธรรมได้นะ อาจจะละวางซึ่งทรัพย์สมบัติทั้งหลายแหละ เหมือนกับมันทุกข์มานานอะ ต่อให้ได้เงินก้อนนี้มาแล้วปลดปล่อยอิสระ คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้แล้ว คุณรู้แล้วว่าชีวิตมันที่สุดแล้วมันก็คือเอาอะไรไปไม่ได้อะ ของที่มีอยู่มูลค่า100 ล้านวันหนึ่งมันก็สูญหายไปจนไม่เหลือสักบาทได้ ต่อให้วันหนึ่งมันกลับมาเป็นมูลค่า100 ล้าน คุณก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่สิ่งที่จีรังยั่งยืนเท่ากับการบรรลุทางธรรม บางคนอาจ จะบรรลุในจุดนี้ได้นะ ก็อาจจะบรรลุเข้าสู่ทางธรรมได้นะคะ ถ้าคุณบรรลุเข้าสู่ทางธรรมได้ก็โมทนาบุญกับคุณเนาะ แต่ถ้าใครบอกว่ายัง ฉันยังอยู่ในโลกแห่งกิเลสยังต้องการเงิน ยังต้องดูแลผู้คนได้ค่ะ คุณมีเกณฑ์จะได้เงินได้ทองก้อนใหญ่อยู่แล้ว บางคน มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าผันตัวเองเข้าสู่การทำงานในแวดวงของราชการ บางคนอาจจะได้กลับมาเป็นนายกอีกครั้งก็ได้ <laughs> กลับมาเป็นสส กลับมาเป็นรัฐมนตรี กลับมาเป็นผู้ช่วย อะไรก็แล้วแต่นะคะ มีเกณฑ์จะได้กลับมาทำงาน บางคนกลับมาทำงานในด้านศาสนา ในด้านการปกครอง ในด้านทหาร ในด้านการเงินการธนาคารก็แล้วแต่นะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้กลับมา หรือบางคนอาจจะผันตัวเองเข้าสู่แวดวงทางการเมืองไง แล้วมันจะทำให้คุณแบบ มีการงานที่แบบมั่นคงยืนยาวนะคะ ด้วยผู้ใหญ่จะสนับสนุนคุณ เอาเป็นว่าใครที่สนใจที่จะเล่นการเมือง ใครที่สนใจผันตัวเองเข้าสู่การเมือง ใครที่สนใจแต่ทำธุรกิจกับรัฐบาลหรือการเมืองนักการเมืองต่างๆ เต็มที่ได้เลยค่ะ ได้ผลประโยชน์เต็มร้อย อย่าเป็นธุรกิจสีเทาล่ะ เพราะคุณมีเดอะไฮโลแฟนอยู่คุณไม่ทำธุรกิจสีเทาอยู่แล้ว ธุรกิจที่มันโปร่งใสนะคะ มีความยุติธรรมนะ มีความจริงใจนะ มันจะทำให้คุณชีวิตรุ่งเรืองแบบที่ว่าไม่มีลงอีกเลยนะ บางคนนะคะ กิจการงานติดต่อกับคนต่างถิ่นต่างแดนนะ ต่างชาติในระดับที่สูงๆนะคะ บางคนอาจจะติดต่อกับระดับเจ้าระดับหม่อมก็ได้นะคะ มันได้หมดแหละอันนี้เพราะว่ามันเป็นแรนดอมเนาะ ก็ตั้งแต่สามัญชนรากหญ้าไปจนถึงระดับชนชั้นสูงๆได้เลยนะคะ ชนชั้นสูงๆก็ยังร่ำรวยอยู่นะคะ <laughs> เอาเป็นว่าหลายๆคนนะคะ จะโชคดี โชคดี ทุกคนที่อยู่ในคลิปแรนดอมเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะโชคดีในด้านของเงินก้อนใหญ่ ในด้านของหน้าที่การงานนะคะ หรือในด้านของการกลับเข้ามาทำงาน ในตำแหน่งต่างๆนะรวมไปถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้นะคะ ผู้หลัก ผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือนะคะ 6 เหรียญหุยเป็นเดือนที่มีแต่เงินเข้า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 คุณจะมีเงินเข้าทุกรอบทิศทาง ไปทางไหนก็เป็นเดือนแห่งมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ไปที่ไหนใครก็รักไปที่ไหนใครก็อุปถัมภ์ไปที่ไหนใครก็ชื่นชอบคุณไปที่ไหนใครก็อยากช่วยเหลือคุณอยากจะแบ่งปันคุณอยากจะดูแลคุณ ในขณะเดียวกันถ้าคุณมีนะถ้าคุณมีเยอะแยะแล้วนะก็แบ่งปันผู้อื่นบ้างสั่งสมบุญให้กับตัวคุณเองนะคะคือตั้งแต่เดือนนี้ไปแม่หมอมองว่า มันจบตัวนี้แล้วอะคุณไม่ต้องเครียดอะไม่ต้องอึดอัด ไม่ต้องชีวิตแบบโหฝันร้ายทุกคืนแล้วนะคะ ชีวิตปลอดโปร่งโล่งสบายนะสบายสบาย คนก็รัก งานก็ดีเงินก็โอ้โหเป็น บางคนนี่เป็นถึงอภิมหาเศรษฐีได้นะจะบอกให้ ถ้าระดับ The Emperor กับ King of Pentacles ขึ้นมานี่อภิมหาเศรษฐีได้เลยนะระดับเจ้าสัวค่ะ แล้วยังไงต่อสี่ไม้เท้า โอเคบางคนก็ มันไม่ใช่ว่าแค่ธุรกิจของคุณนะเห็นไหมบางคนคุณจะได้บ้าน ที่ คฤหาสน์ ที่มันมั่นคงอ่ะ ถ้าก่อนหน้านั้นคุณเป็นคนจรณีโยกย้ายเป็นผีตองเหลืองแบบแม่หมออ่ะ ในเดือนเนี้ยคุณมีเกณฑ์จะได้บ้านช่องที่เป็นหลักแหล่งบ้านเป็นหลังหรูมากด้วยนะได้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขด้วยบางคนในเกณฑ์เดือนนี้คุณมีเกณฑ์แต่งงาน คู่ครองของคุณโคตรรวย พูดได้คำเดียวว่าโคตรรวยมั่งคั่งร่ำรวยมียศศักดิ์มีฐานะสูง อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างแดนต่างศาสนาต่างวัยกับคุณก็ได้นะคะมีความแตกต่างกับคุณมากแหละ แล้วเขาจะมาเปย์คุณดูแลคุณทุกอย่างในชีวิต ให้ชีวิตคุณเหมือนกับ คนตายแล้วเกิดใหม่นั่นแหละค่ะประมาณนั้นแต่เกิดมาแบบบนภูเขาเงินภูเขาทองอะกองเงินกองทองประมาณนั้นน่ะเขาเรียกว่าชีวิตได้เกิดใหม่บน ภูเขาเงินภูเขาทองเนาะ จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะ ชีวิตคนเรามันไม่มีความแน่นอนนะปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นได้เสมอ บางครั้งเนี่ยมันเป็นบุญเก่าจากอดีตชาติของคุณด้วยไง ด้วยคุณแต่ว่าการที่คุณจะได้รับบุญเก่าในสิ่งเหล่านี้ คุณจะต้องผ่านบททดสอบและการปล่อยวางมาแล้วไงเขาถึงจะให้คุณในสิ่งเหล่านี้ไม่งั้นเกิดมาปุ๊บคุณก็ร่ำรวยอ่ะ คุณไม่เคยผ่านกิเลสไม่เคยรู้ความทุกข์ของผู้อื่นแล้วถามว่าคุณจะแบ่งปันผู้อื่นไหมก็ไม่ก็จะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นไหมกลายเป็นคนที่รักแต่ตัวเองถูกไหมคะเอาเปรียบผู้อื่นแต่ในวันนี้คุณมีความรู้สึกว่าไม่คุณเห็นความยากจนเห็นความทุกข์เห็นความแล้วว่าการไม่มีเงินเนี่ย ติดมือแล้วมีแต่หนี้สินมีแต่เจ้าหนี้มาทวงเนี่ยมันเป็นยังไง มันอัดอั้นขนาดไหนเนาะมันนั่งร้องไห้มันก็ไม่มีใครมาช่วยใช่ไหม ดังนั้นคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าวันหนึ่งถ้าคุณได้ตรงนี้มาคุณก็จะเมตตาผู้ยากไร้นะคะ นั่นแหละคือสิ่งที่เขาทดสอบคุณให้คุณผ่านจุดนั้นมาและเขาจึงจะให้จุดนี้กับคุณและคุณก็ผ่านตรงนั้นมาเรียบร้อยแล้ว ในเดือนนี้นะคะผ่านบททดสอบแล้วเตรียมรับทรัพย์ก้อนใหญ่นะคะเตรียมได้รับชีวิตใหม่เป็นอภิมหาเศรษฐีอยู่บนกองเงินกองทองนะคะอันนี้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผู้สูงศักดิ์หรือพวกนักการเมืองถึงจะได้นะคนรากหญ้าอย่างคุณก็มีเกณฑ์ได้ก็บอกแล้วไงโชคชะตาแข่งอะไรก็แข่งได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้ถ้าบารมีของคุณบุญเก่าคุณจะมียังไงมันก็มี นะ ใครที่ก่อนหน้านั้นเคยทำให้คุณเสียเซลล์อะทำให้คุณท้อแท้สิ้นหวังนะช่างมันนะคะมันเป็นอดีตเราไม่ต้องไปสนใจมันค่ะ10ถ้วยเห็นไหม อันนี้ต้องบอกไว้อย่างหนึ่งนะว่า เวลาที่คุณมีคู่ครองที่แบบว่าร่ำรวยมั่งคั่งหรืออยู่ดีๆคุณแบบ ตู้มอะ มีภูเขาทองมาอยู่ตรงหน้าคุณอย่างเงี้ยมันเป็นของคุณเป็นสมบัติอดีตชาติของคุณที่คุณจะได้มาในชาติพวกนี้แน่นอนที่สุดแหละมันต้องมีคนแบบ ไม่โอเคไงคนรอบข้างนะกิเลสเขาก็คือมนุษย์เขาอาจจะหมั่นไส้คุณไม่ชอบคุณพูดจาไม่ดีกับคุณนั่นนะคุณก็ไม่ต้องไปสนใจเขานะคะ ต่อให้คุณยากจนเขาก็นินทาคุณอยู่ดีถ้าคุณร่ำรวยเขาก็นินทาคุณเราก็ไม่ต้องสนใจเพราะเขาไม่ได้เลี้ยงดูคุณนะคะ นะเอาเป็นว่าในเดือนนี้คุณจะเป็นเดือนที่ โคตรจะมีความสุขอะสุขพร้อมทุกๆอย่างเลยนะสุขพร้อมทั้งด้านครอบครัวบางคนอยู่ต่างถิ่นแดนไกลอาจจะได้กลับมาอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะ ถ้าบางคนได้รับเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมือง นั่นหมายความว่าหน้าที่ที่ ยิ่งใหญ่มากับภาระที่ใหญ่ยิ่งเนาะคุณมีวาสนาคุณมีเงินทอง คุณมีอำนาจคุณมีบริวารมากเท่าไหร่ภาระอันหนักหน่วงของคุณมันก็มากเท่านั้นดังนั้นถ้าเกิดคุณได้ตรงนี้มาก็จงอยู่ในศีลในธรรมนะคะแล้วก็เมตตาช่วยเหลือคนนะคะเมตตาช่วยเหลือคนนะคะอย่างจริงใจนะมันจะเป็นบุญกุศลแก่ตัวคุณเองสำหรับคนที่เป็นระดับสามัญชนรากหญ้าคุณไม่ต้องห่วงนะคะคุณจะได้พบคู่ มั่งคั่งร่ำรวยได้แต่งงานได้จดทะเบียน จัดงานแต่งตามประเพณีละค่ะประเพณีฝั่งนี้ฝั่งโน้นก็แล้วแต่ศาสนานี้ศาสนาโน้นก็แล้วแต่นะคะมันจะไม่เป็นปัญหาสำหรับคุณเลย2คือธุรกิจการงานที่คุณได้ทำเอาไว้เนี่ยมันจะเจริญมั่งคั่งนะคะมีเงินมีทองเป็นระดับร้อยล้านนะคะ3ก่อนหน้านั้นถ้าคุณถูกบีบออกจากงานหรือว่าให้ตกงานก็แล้วแต่นะคุณไม่ต้องวอรี่ค่ะเพราะคุณออกจากตรงนั้นไปมันเหมือน จบวิบากกรรมอะเราได้เริ่มชีวิตใหม่นะคะจะมีคนนำพาคุณมีคนมาชี้นำแนวทางคุณมีคนมา สนับสนุนในเรื่องของการงานบวกกับธุรกิจส่วนตัวที่คุณทำมันจะสร้างเม็ดเงินมูลค่ามหาศาลให้กับคุณในวันข้างหน้าได้ นะคะดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลอะไรจุดนี้เลยดูอิทธิพลหน้าไพ่สามดาบเราไม่ได้พูดถึง ในเรื่องของสุขภาพเลยเนาะสุขภาพให้ระมัดระวังนะเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันบกพร่องใครที่ฉีดวัคซีนมานะคะระมัดระวังให้มากๆล้างพิษค่ะล้างพิษนะแม่หมอพูดตั้งแต่สมัยไหนมาละตั้งแต่เขายังไม่ให้เตือนน่ะก็เตือนตั้งแต่ตอนนั้นมานะคะ ก็ฉีดวัคซีนก็อย่าลืมล้างพิษนะคะ ล้างพิษล้างจืดใบกะเพราต้มพวกนี้ค่ะได้นะคุณจะกลับมาสุขภาพแข็งแรงได้แต่ในที่นี้คุณก็ต้องดูแลตัวคุณเองด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอยู่ยารักษาผู้หลักผู้ใหญ่ทางการแพทย์คุณจะไปเจอคนที่ดีคนที่มีอยู่มียามาแนะนำคุณนะคะให้คุณสุขภาพกลับมาดีขึ้นได้ระมัดระวังเกี่ยวกับความดันหัวใจสายตานะคะภูมิคุ้มกันต่างๆนะ ขอดูไพ่พระพิฆเนศอีกสักใบสองใบให้คุณสักหน่อยเนาะ <coughs> มีอะไรอยากจะบอกคุณไหมคือบางครั้งนะคนเราเวลาที่ภาระเยอะนะคุณอาจจะมีความเครียดแล้วสุขภาพมันอาจจะมีปัญหาได้ดังนั้นก็พักผ่อนนะคะเขาบอกว่าพักผ่อนด้วย อย่าหักโหมงานหนักจนเกินไปนะคะ ภารกิจนะคุณมีภารกิจที่ต้องทำ <laughs> ภารกิจที่ต้องทำในที่ของคุณทางโลกและทางธรรมเขาบอกว่าให้ปฏิบัติคู่กันไปนะคะหมายความว่าคุณมีอำนาจทางโลกแล้ว ทางธรรมคุณก็อย่าลืมอย่าละนะคะให้ปฏิบัติทางธรรมไปด้วยแล้วชีวิตของคุณมันจะไม่มีวันตกอับเลยมันจะเจริญรุ่งเรืองไปได้เรื่อยๆนะคะอันนี้เขาเน้นนะคะว่า ทางโลกถ้าคุณได้พร้อมได้ทรัพย์สินได้ความรักได้บริวารได้อำนาจได้เงินทองทุกอย่างมาแล้วทางธรรม นะคะทางธรรมด้วยนะคะเผื่อแผ่เมตตามีคุณธรรมและเมตตาธรรมนะคะและชีวิตคุณจะรุ่งเรืองไปได้ตลอดนะโอ้ก็สุขสมหวังกับคนลัคนาราศีกันนะคะ เป็นสิ่งที่คุณควรจะได้แหละค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ